ป๊อปปี้ ปรัชญารักษ์ลุยซิงเกิล2 ขอโทษที่ทำให้รอ หลังซิงเกิลแรกยอดวิวถล่มทลาย ป๊อปปี้ ปรัชญารักษ์แชมป์จากการประกวดร้องเพลงไมค์ทองคำซีซั่น 4 ศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด แจ้งเกิดอย่างสวยงามในเพลง ต้องฮักให้สุดใจ จนฮิตติดชาร์ตคลื่นวิทยุทั่วประเทศ รวมถึงติดชาร์ตอันดับหนึ่งมาหลายสัปดาห์ที่สถานีไทยๆ ด้วยเอกลักษณ์การร้องเฉพาะตัวทำให้เธอเป็นที่ยอมรับ และถูกพูดถึงมากที่สุดในฐานะนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงที่น่าจับตามองที่สุด ล่าสุดสาวป๊อปปี้ก็ได้เปิดกองให้สื่อมวลชน ได้ไปเก็บภาพเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุด ขอโทษที่ทำให้รอ ณ โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นฉากที่ป๊อปปี้ร่วมร้องเพลงกับน้องๆนักเรียน ที่พิการทางด้านการได้ยิน และร่วมกับการใช้ภาษามือในการร้อง งานนี้เจ้าตัวได้เผยว่า รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ออกซิงเกิลเพลงที่ 2 และดีใจที่ได้เป็นส่วนช่วยมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งหลังจากที่หักค่าใช้จ่าย ก็จะนำไปช่วยเหลือมูลนิธินี้
วันนี้นะคะป๊อปปี้เองก็ได้มาถ่าย MV นะคะ MV ประกอบเพลงนะคะ เพลงที่2ของชีวิตแล้วนะคะ เพลงที่มีชื่อว่าเพลงขอโทษที่ทำให้รอนะคะ ที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับผู้บกพร่องทางการได้ยินนะคะ วันนี้ก็ได้มาถ่าย MV ด้านหลังนะคะ จะเห็นเป็นน้องๆนะคะ ซึ่งใช้หลายคนมากค่ะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็เราก็จะมีท่าเป็นภาษามือนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยนะคะ ช่วยผู้บกพร่องทางการได้ยินนะคะ เพราะว่า รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะหักไปช่วยน้องๆทุกคนนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตตัวหนูเองนะคะ ได้มีโอกาสที่ร่วมงานกับน้องๆ ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักมากนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบกพร่องทางการได้ยิน แต่ว่าหัวใจเขาก็เหมือนเด็กทั่วไปนะคะ น่ารักร่าเริงหมดเลยนะคะ แล้วก็ ทุกคนน่ารัก แล้วก็วันนี้ทุกคนก็ทำเต็มที่นะคะ เนื้อหาของเพลงนี้นะคะ เกี่ยวกับ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ ก็ถ้าเอาไป ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่ว่าคือเขาเองกลัวค่ะ กลัวผิดหวังเรื่องความรักค่ะ ก็เลย พอมีผู้ชายเข้ามาเขาก็กลัวว่าเขาจะผิดหวัง เขาเลยไม่สนใจความรักที่กำลังจะเข้ามา เพราะว่ากลัวว่าเราจะผิดหวังอีก ก็เลย ก็เลยไม่กล้าตกลงกับผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ เพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่2ของหนูนะคะ ก็เพลงที่มีชื่อว่าขอโทษที่ทำให้รอนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้หนูและน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอโทษที่ทำให้รอค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพลงขอโทษที่ทำให้รอ เป็นแนวเพลงลูกทุ่งอีสาน พูดถึงความในใจที่หญิงสาวต้องการขอโทษชายคนรัก ที่ใช้เวลาพิสูจน์ความรักและความจริงใจยาวนาน เรื่องราวของครูสาวโรงเรียนสอนคนหูหนวก ที่ปิดกั้นหัวใจจากความรัก เพราะว่ามีปมบางอย่างของเธอ จนมาพบกับครูหนุ่มที่ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ เขาใช้ความดีและความมั่นคง ฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างที่มี และทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์รักแท้ หวังที่จะทำลายกำแพงหัวใจออกไปให้ได้ ความรักของทั้งคู่จะเป็นเช่นไรต้องติดตามในมิวสิกวิดีโอเพลง ขอโทษที่ทำให้รอ ซึ่งใน MV นี้สาวป๊อปปี้ก็ได้ร่วมร้องเพลงกับน้องๆ ที่พิการด้านการได้ยิน พร้อมกับแปลเป็นภาษามือ ซึ่งเธอเองก็ตั้งใจมากในการใช้ภาษามือให้ออกมาสมบูรณ์แบบมาก มิวสิกวิดีโอเพลงขอโทษที่ทำให้รอ จะเผยแพร่ในวันที่ 18 มกราคมนี้ พร้อมกันทั่วประเทศ
ขอโทษที่ทำให้รอ ถ้ากันได้เนาะถ้าอายมันในสัญญา คอยให้ถึงวันหัวใจมันคลิกโอเคแล้วว่าแม่นอายผู้นี้เด ละ สิ้นสองตอนที่ รอ